สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับรับสู่ช่องค่อยบอกจะได้สิครับก็มี มีข่าวล่าสุดมาให้สิครับนะมีข่าวล่าสุดมานะครับนะ คือ เอาเป็นว่าเป็นนิทานแล้วกันสิครับเป็นนิทาน เป็นนิทานแล้วกันนะครับนะ ล่าสุดสิครับนะครับล่าสุดนะครับนะ สิ่งที่ พวกเราเนี่ยพูดถึงคางคกเนี่ยหรือไอ้แป้งเนี่ยพูดถึงหน้าคางคกเนี่ยนะครับ มันมีคนร้อนตัวนะครับนะ คือมาดามดำในร้อนตัวนะครับ นะครับมาดามดำออกมารับว่าตัวเองเป็นคางคกสรุปชื่อคุณนี่คุณจะเอาทุกชื่อเลยหรือไง ที่เขาเล่านิทานเนี่ยที่เขาพูดกันเนี่ยเป็นฉายาเนี่ยแฝงขึ้นมาเนี่ยสรุปจะเป็นชื่อคุณทุกชื่อเลยหรือไง ฮะ นะครับ ดำแจ๊ก็คิดเป็นคุณ ดำคิดเป็นคุณ เจ้าแม่คิดเป็นคุณ งงหมดแล้วกูงงหมดแล้ว อันนี้คางคกนะ หน้าคางคกที่คิดคิดว่าเป็นตัวเองอีกโอ้ก็เหนื่อยแล้วนะครับเหนื่อยนะครับนะ ร้อนรนน่าดูสิครับนะร้อนรนน่าดูเลยนะครับว่า ร้อนตัวออกมารับว่าตัวเองเป็น ชื่อคางคกอีกแล้ว นะครับตรงนี้เขาเรียกว่าคนเขาเรียกว่าคนเขาเรียกว่าเนี่ยแบบนี้เขาเรียกว่าดิ้น นะครับดิ้นดิ้นแล้วก็ พยายามที่จะอ่า คุมตัวเองไม่อยู่นะครับ คุมตัวเองไม่อยู่ นะต้องคุมตัวเองให้อยู่นะแล้วล่าสุดนะครับพี่ครับ ล่าสุดนะครับนะ ส้มเช้งของเรานะครับได้ เข้าไปคอมเมนต์นะครับขอโทษนะครับบักแป้งนะครับ นะครับ <coughs> เมื่อคืนนี้ <coughs> นะสิ เขาไปขอโทษนะครับนะบักแป้งเมื่อคืนนี้ผมอึ้งเลยสิครับถึงกับอึ้งเลยนะ นะครับถึงกับอึ้งเลย เดี๋ยวเรามาดูว่า เดี๋ยวเรามาดูว่านะครับนะว่า เจ๊ส้มเนี่ยนะครับเข้าไปคอมเมนต์ อะไรกับอ่าบักแป้งหรือน้าแต่นะครับน้าแต่ เรียกเลยเรียกน้าแต่ นะครับเข้าไปคอมเมนต์ช่องน้าแต่ นะครับ คอมเมนต์ว่าที่ครับนะ คอมเมนต์ว่าขอบคุณมึงมากๆกูขอโทษที่เข้าใจมึงผิดก็คือ อ่าส้มเนี่ยนะครับเข้าใจ บักแป้งเนี่ยผิดมาตลอด นะครับถึงเรื่องราวต่างๆนะครับ ที่ผ่านมาเพราะว่าโดนใครบางคนกำลังเป่าหู นะครับพยายามนู่นนี่นั่นนะครับ นะครับ <coughs> เมื่อก่อนนี้ บักแป้งพูดอะไรนะครับ เจ๊ส้มก็ไม่เคยเชื่อ ไม่เคยอะไร แต่ว่าเจ๊ส้มเนี่ยครับกลับมาเจอด้วยตัวเองกลับมาเจอเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆด้วยตัวเองเนี่ย เลยเข้าใจ ในสิ่งที่ น้าแป้งเนี่ยนะครับได้ถูก คนคนหนึ่ง นะครับ พูด ให้ร้ายอย่างงู้นอย่างนี้ว่าพูดแล้วเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้ จนจนเจ๊ส้มเนี่ยนะครับนะก็หลงเชื่อในช่วงนั้น นะครับหลงเชื่อในช่วงนั้นก็เข้าใจ บักแป้งผิดนะ แล้วล่าสุดนะสิครับนะ เจ๊ส้มเนี่ยนะครับก็ได้มาเจอโอ้ยอะไรบ้า เจ๊ส้มนะครับได้มาเจอ กับตัวเอง เลยเข้าใจแล้วก็ถึงบางอ้อ นะครับเข้าใจและถึงบางอ้อ นะครับ เลยเมื่อคืนนี้ก็เลยเหมือนสำนึกผิดนะครับ นะเหมือนเจ๊ส้มเนี่ยเขาสำนึกผิดก็เลย เข้ามา เข้ามาขอโทษ นะ เข้ามาขอโทษ นะครับแล้วก็ คอมเมนต์นะครับ แล้วก็แล้วก็เจ๊ส้มนะครับยังไปคอมเมนต์หลายๆช่อง <coughs> นะที่อยู่สายกลาง นะครับ ที่อยู่สายกลาง นะครับก็เข้าไปคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ หลายๆช่องที่ channel ที่ อยู่ฝั่งเราบ้างอยู่สายกลางบ้าง นะ คอมเมนต์ในช่องของโรสนะพัทยา นะครับ นะเข้าไปคอมเมนต์พูดคุยกัน นะครับ ก็ ใครไม่เจอกับตัวไม่รู้หรอกครับว่าพฤติกรรมของ ของมาดามดำเนี่ย เป็นอย่างไร นะครับพฤติกรรมของมาดามดำเนี่ยเป็นอย่างไร นะครับ ถ้าใครไม่เจอกับตัวไม่รู้แต่ เจ๊ส้มนะครับนะ ที่ที่ดาวอังคารแล้วกัน ได้เจอกับตัวเนี่ย ถึงบางอ้อเลย นะครับถึงบางอ้อเลย นะครับ เลยรู้รู้ชัดเห็นแจ้งนะครับรู้ซึ้งรู้พระธรรมเลยว่า พฤติกรรมของ มาดามดำนะครับที่ดาวอังคารเนี่ยนะครับเป็นอย่างไร นะครับ ยังมีอีกเยอะครับ นะยังมีอีกเยอะที่ ที่ มาดามดำที่ดาวอังคารได้ทำพฤติกรรม แบบนี้เอาไว้นะครับนะ พยายามหาแพะ นะครับพยายาม ให้ เจ๊นะครับเป็นแพะนะครับ โยนความผิดให้ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไอ้ที่ครับนะ ก็ เอฟ ซี ก็คงจะ รู้ชัดเห็นแจ้งแล้วก็ตาสว่างนะครับว่าใครเป็นยังไงนิสัยแต่ละคนเป็นยังไง นะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ครับนะเข้ามากดไลค์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องใหม่ให้ด้วยนะครับ กดติดตามช่องใหม่ให้ผมด้วย นะครับก็คงไม่ <coughs> ช่องเก่าก็กำลังรออีเมลตอนนี้นะครับอีเมลมันเต็มต้องไปที่ ที่ศูนย์เพื่อที่จะไปอัปเดตใหม่ ครับเพื่อจะไปอัปเดตใหม่ นะครับ ก็เรื่องราวต่างๆครับประมาณนี้สิครับนะคือสิ่งที่ เจ๊ส้มเนี่ยนะครับที่เขาเจอที่เขาโดนมาเนี่ยนะครับมันก็เป็นประสบการณ์ของเขา นะครับทำให้เขาเนี่ยได้รู้ว่าว่าว่าอะไรเป็นอะไร นะ ว่าอะไรเป็นอะไร นะครับเพราะฉะนั้นก็ อยากให้ทุกคนนะครับนะ อยากให้ทุกคนนะครับเเราวันนี้วันนี้ดีกว่าเราวันนี้ดีกว่าจริงครับนะเดี๋ยวเราออกออกซ้ายก่อน เราเข้าได้ไหมเนี่ยเรา นะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่ นะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับนะ โอเคสิครับนะคลิปนี้ก็คง ไม่มีอะไรมากนะครับนะขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับนะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้นี่ก็เป็นประสบการณ์ของเจ๊ส้ม โดยตรง นะครับก็คง ขออนุญาตนะครับนะขออนุญาต ลงคลิปนะครับไว้เพียงนี้นะครับนะก็ฝากด้วยนะครับนะ สินค้านะครับของบริษัทโดมครีมเซรั่มเจลหน้าเจลน้ำมันเสริมกาแฟโกกันแดดสบู่นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตนะครับลงคลิป ไว้เพียงเท่านี้นะครับนะ นะครับก็สู้ต่อไปสิครับสู้ต่อไปนะครับนะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะเราต้องสู้ต่อไป นะครับเราให้กำลังใจต่อไปนะครับ ก็ โอเคครับนะเจอกันใหม่ในพีต่อไปนะครับ สวัสดีครับ